สวัสดีครับผมพี่เล็กจาก Lanlalen นะครับวันนี้ผมเนี่ยเอาเกมหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆซึ่งเป็นเกมที่ทำ combo ได้สุดจัดมากเลยครับผมกับเกมนี้ที่ชื่อว่า Earth นั่นเองนะครับEarth เนี่ยเป็นเกมที่ออกตั้งแต่ปี 2023 แล้วก็ออกมาประมาณสัก 2 ปีแล้วแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้เอามาเล่นโซโล่หรืออะไรเยอะขึ้นนะครับก็ รู้สึกยิ่งประทับใจกับเกมนี้มากๆเลยซึ่งเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปคือมันเริ่มจากการที่มันมาลง Kickstarter นะครับแล้วมีรีวิวของต่างชาติเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ย Wingspan Killer นะครับซึ่งตอนนั้น Wingspan มันดังมากๆเลยแบบแทบจะเป็นFamily Game เบอร์หนึ่งเลยแต่ Earth เนี่ยมันก็เข้ามาบอกว่าอุ้ยเกมนี้สนุกมากอะไรเงี้ยแล้วก็มาลงใน Kickstarter ก็ได้รับความสนใจเยอะมากๆแล้วก็เลยแบกไปด้วยหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เล่นมาซึ่งก็ยังประทับใจอยู่แต่ยังไม่เคยได้เล่นโซโล่แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวจนกระทั่งเร็วๆเนี่ยได้มีโอกาสได้เล่นโซโล่สัก 4-5 รอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเกมมันออกแบบระบบโซโล่มาค่อนข้างดีและจริงๆมันมีเวอร์ชั่นทีมด้วยนะครับ2 vs 2 อะไรเงี้ยสู้กันแต่ยังไม่ได้เล่นแต่คิดว่าอ่านกติกาและคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับตัวเกมเล่นได้ 1-5 คนนะครับใช้เวลาเล่นประมาณ 60 นาทีถึง 90 นาทีนะครับตัวเนี้ยเข้าไปดูในเวท BoardGameGeek เนี่ยประมาณ 2 ปลายๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี้ยเกี่ยวกับการสร้างระบบนิเวศนะครับที่เป็น4 4 คูณ 4 เราจะเล่นการ์ดกันแล้วก็พยายามทำ combo การ์ดซึ่งแต่ละรอบเนี่ยเราเล่นแค่ประมาณ4 action เลือกไปเลือกมาแล้วก็เกมเนี้ย downtime ต่ำมากๆเลยเดี๋ยวไปดูการ set up แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นโซโล่ให้ดูกันมาดูวิธีการ set up Earth กันนะครับก็ Earth เนี่ยจะเป็นเกมที่เราพยายามจะสร้างสิ่งแวดล้อมจากการ์ดที่มีนะครับ16 ใบก็คือ4คูณ4ก็คือจะเป็น 16 ใบใครก็ตามที่สร้างแล้วได้ผลประโยชน์คือได้แต้มเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปเริ่มต้นให้เราเอาตัว fauna board นะครับตัวนี้ซึ่งมีด้านหน้ากับด้านหลังด้านหลังเนี่ยเอาไว้สำหรับเล่นรอบแรกแต่ว่าวันนี้เราจะเล่นแบบ standard ก็คือเราจะเล่นแบบด้านนี้นะครับเป็นด้านปกติแล้วก็ มี player board ให้แต่ละคนคนละ1อันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราเอา sprout ตัวนี้นะครับสีเขียวๆตัวนี้คือ trunk เป็นลำต้นนะครับ ตัวนี้คือ canopy ให้เราเอาตัวหมวกตัวนี้เอาไว้เป็น supply วางไว้ข้างๆตัวที่เป็น soil ก็คือพื้นดิน เป็นทรายนะครับเอาวางไว้ข้างๆตัวนี้เขาจะเรียกว่า supply เสร็จแล้วให้เอาการ์ด Earth ตัวนี้นะครับซึ่งมีอยู่200กว่าใบเนี่ยอันนี้เราจะเอามาแค่นี้ก่อนวางไว้ตรงนี้แล้วก็ เอา discard pile วางไว้แถวนี้ fauna card ที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆอย่างนี้นะครับให้สับการ์ดแล้วก็สุ่มมันจะมีหน้าหลังให้สุ่มวางไว้4ใบตรงกลาง ที่เหลือไม่ใช้ก็คือเอาออกจากเกมไป การ์ด Ecosystem หรือการ์ดระบบนิเวศให้เราสุ่ม ปึ๊บแล้วก็เหมือนเดิมจะเป็นหน้าหลังก็ได้ 2 ใบวางไว้ตรงนี้ฟาวหน้าการ์ด ส่วนที่เหลืออีก 2 ใบ วางไว้ ให้ผู้เล่นแต่ละคน ต่อมาให้หยิบการ์ด island นะครับที่เป็นสีเขียวอ่อนกับการ์ด climate การ์ดสภาพอากาศสีส้ม ให้สุ่มหยิบแล้วก็แจกให้คนละ1ใบ ถ้าหากอยากให้เกมเป็น advance ขึ้นแจกคนละ2ใบแล้วเลือก1ใบ ตัวนี้จะเป็น climate card ที่เหลือก็ไม่ใช้ เสร็จแล้ว ให้หยิบ first player token ให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง แล้วก็เอาตัว action marker เอาให้คนนั้นด้วย ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้ leaf token ที่เป็นใบไม้เนี่ย5อัน ให้เอา4อันวางไว้ตรงจุด อีกอันหนึ่งวางไว้ข้างนอก เอาไว้ mark action เวลาเรา follow พอ set up เสร็จแล้วให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเลือกว่าจะเล่นด้านไหน การ์ดที่เป็นตัวเริ่มต้น เดี๋ยวไปดูกันว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันเป็นยังไงกัน การ์ดแต่ละใบก็จะมีความหมายต่างกัน แต่ว่าเราก็พยายามจะสร้างตัวที่เป็น4คูณ4ตามนี้ เวลาวางเนี่ยเราสามารถวางทะแยงมุมอย่างนี้ก็ได้ติดกัน แต่ขอให้ติดกับของเดิม เพราะฉะนั้นตอนจบเนี่ยมันก็จะเป็น4คูณ4แต่เราไม่สามารถวางเกินออกมาจากตัว 4 นี้ได้ แต่ใบแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนของตัว4คูณ4ก็ได้นะครับ ทีนี้การ์ดแต่ละใบมีความหมายยังไง เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ ตัวนี้เรียกว่า terrain card เป็นสีครีม ตัว terrain card เนี่ยจะมีส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความสามารถที่เป็น passive ก็คือใช้ได้ตลอดทั้งเกม หรือจะให้เป็นโบนัสตอนจบเกม เช่นตัวนี้นะครับเป็นโบนัสตอนจบเกม ตัวด้านซ้ายบนเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างการ์ดก็คือใช้ซอยเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ก็คือ 12 อันนี้คือ 2 รูปใบไม้คือเป็นคะแนน ส่วนตัวนี้จะเป็นไอคอนบ่งบอกว่าการ์ดชนิดนี้เป็นการ์ดอะไร ตัวนี้เป็นชื่อ และบางอันเนี่ยจะมีชื่อ scientific name อยู่ด้านล่าง ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะเป็น ตัวบอกว่า element อะไรบ้างที่อยู่ใน habitat นี้ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นบอกว่าความสามารถอะไร แล้วก็ล่างสุดเนี่ยจะเป็นบอก flavor text ก็คือให้เราอ่าน ให้อินกับธีมมากยิ่งขึ้น การ์ดชนิดต่อไปก็คือการ์ดสีขาว ตัวนี้จะเป็น Event Card Event Card เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปสายฟ้าบ่งบอก อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ Snow และมีสัญลักษณ์ Event ส่วนใหญ่แล้วอีเวนต์เนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ติดลบ0หรือว่า 1 หรือ 2 อยู่แค่นี้ไม่เกินนะครับ ตัวแถบเนี่ยจะเป็นสีดำบ่งบอกว่าใช้ได้ครั้งเดียวนะตอนที่เล่นการ์ด การ์ดต่อไปก็คือการ์ด island ซึ่งเป็นการ์ดเริ่มต้นของเรา ตัวด้านซ้ายเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเราจะได้อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น กรณีนี้ก็คือจะได้จั่วการ์ด 8 จะได้จั่วการ์ด 8 ใบ และจะได้เอาตัวเนี้ยการ์ด 8 ใบที่เราจั่วเอาไปใส่ไว้ใน Compose Area นะครับ 3 ใบ และเริ่มต้นเราจะได้ 8 ซอย ส่วนตัวนี้จะเป็นความสามารถเบื้องต้นเรา การ์ดต่อไปก็คือการ์ด Climate นะครับ การ์ด Climate เนี่ยก็จะให้แต้มกับเราเลย แล้วก็มีรูปเทอร์โมมิเตอร์บอกตรงนี้ และบอกว่าเราอยู่ใน Climate ประเภทไหน อันนี้จะเป็นความสามารถ secondary ก็คือจะเป็นความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมา เมื่อเรา execute action สีฟ้านะครับ ต่อไปจะเป็นการ์ดระบบนิเวศหรือการ์ด ecosystem ตัวนี้จะบอกวิธีคิดคะแนนของเราพิเศษเฉพาะ environment ของเรา อย่างกรณีนี้ก็คือจะได้ 6 แต้มต่อ 2 การ์ด การ์ด 2 ใบที่มีตัวนี้สัญลักษณ์ trunk นะครับที่ value 5 ได้ 5 แต้มขึ้นไป เราสามารถเลือกด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้แล้วแต่เรา ต่อไปเป็นการ์ดที่มีเยอะที่สุดในเกมนะครับ ก็คือพวกการ์ดปกติธรรมดา จะเหมือนกับการ์ดชนิดอื่นๆ เพียงแต่ว่าจะมีแถบความสามารถแล้วก็จะมีจุดที่ให้วางตัว sprout ได้ อย่างตัวนี้วางได้ 6 sprout และหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันจะมีช่องที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นวงกลม ซึ่งบอกตัวเลขไว้ ตัวเลขด้านซ้ายเนี่ยบ่งบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ย ใส่ trunk เข้าไปได้เท่าไหร่ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ 4 และ 5 เวลาใส่เนี่ยให้หยิบใส่แบบนี้ 1 2 3 อย่างนี้ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ 4 เนี่ยให้เราใส่ตัว canopy ขึ้นไป ด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าถ้าเราใส่ครบตามจำนวน trunk ที่กำหนด maximum เนี่ยเราจะได้แต้มเท่านี้ แต่ถ้าใส่ไม่ได้ตามนี้เราก็จะได้แค่ trunk ละ 1 คะแนนแค่นั้น ตัวด้านล่างความสามารถเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่ามันจะ active ได้ในตอนช่วง เลือก action ไหน ซึ่งถ้าเป็นสายรุ้งอย่างนี้ 3 สีก็คือจะ activate ได้ทั้ง 3 อันเลย หลังจากที่ทุกคน set up เสร็จแล้วและเลือกการ์ดที่จะ compose และได้รับ soil token แล้ว เราก็มาดูกันว่ามันจะมี action อะไรที่สามารถทำได้บ้าง เริ่มจาก action แรกก็คือ planting composting watering และ growing นะครับ ซึ่งตัวแรกตัวนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าให้เราเล่นการ์ดได้ 2 ใบ และเราหลังจากนั้นเราจะได้จั่วการ์ด 4 ใบ เลือก 1 ใบอีก 3 ใบให้ discard ทิ้ง ส่วนคนอื่นเนี่ยให้เราเล่นการ์ดได้เพียงใบเดียว แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ซึ่งการ์ด2ใบที่เล่นนั้น เราจะต้องเล่นพร้อมกันแล้วก็ต้องมีจ่ายด้วย ยกตัวอย่างเช่น กรณีนี้เรามี 2 กับ 3 ก็คือต้องจ่าย 5 ซอย นี่ เสร็จแล้วเวลาสร้างเนี่ยเราจะสร้างลงไปตรงนี้ แล้วใบแรกสร้างตรงไหนก็ได้ ส่วนใบอื่นๆเนี่ยจะสร้างต่อกับของเดิมโดยที่ อยู่ รอบๆข้างได้เลยทะแยงมุมก็ได้แบบนี้ สร้างเสร็จปุ๊บเราจะได้ activate ความสามารถตัวสีเขียว ซึ่งกรณีนี้ถ้าสมมุติมีเราก็สามารถได้ความสามารถนั้นเลย อย่างกรณีนี้ก็คือได้ trunk 1อัน ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ 1 อัน ต่อมาคือ Action Compose ตัวนี้ก็คือได้ 5 ซอย แล้วก็ได้เอาการ์ดจากกองกลาง 2 ใบเนี่ยไปไว้ใน Compose ส่วนคนที่เหลือที่คนอื่นๆเนี่ยจะได้เลือกแค่ว่าจะได้ซอย 2 อัน หรือได้ Compose การ์ดจากในกองเนี่ย2ใบ เวลาหยิบปุ๊บก็หยิบ 5 อันอย่างนี้ แล้วก็เลือกการ์ด2ใบจากกองกลาง มาไว้ตรง Compose ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ activate ability ที่เป็นสีแดงหรือสีรุ้ง ซึ่งกรณีนี้สีแดงก็คือได้ compose อีก 2 ใบ Action ต่อมาคือ watering เราจะได้ sprout กับได้ soil มา แล้วก็ activate ตัวที่เป็นสีฟ้าแล้วก็ multicolor ส่วนคนอื่นๆเนี่ยจะได้แค่เลือกว่าจะเอา 2 sprout หรือจะเอา 2 soil เวลาหยิบตัว sprout มาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องมีพื้นที่ตัว sprout บนการ์ดให้เราใส่เข้าไปได้ อย่างกรณีนี้ก็คือใส่ได้ 3 อัน นี้อันที่เกินมาถ้าเราใส่ไม่ได้ก็คือจะทิ้งออกไปเลย แต่ว่าเราจะมี action ซึ่งถ้าหากเราต้องการเราสามารถใช้ 3 sprout แลก2 soil ได้ แต่ว่าเราจะใช้ในกรณีที่มันเป็นส่วนเกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรับมาให้เสร็จก่อนแล้วเราถึงจะ convert 3 sprout ให้เป็น 2 soil ได้นะครับ action สุดท้ายก็คือ growing ตัวนี้ก็คือจะได้จั่วการ์ด 4 ใบ แล้วก็จะได้ trunk 2 อัน ส่วนอีกคนอื่นๆเนี่ยจะได้แค่จั่วการ์ด2หรือเลือกว่าจะ grow trunk 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ activate สีเหลืองหรือ multicolor ตัว trunk นั้นอย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่า การ์ดบางใบนี้จะมีสัญลักษณ์วงกลมที่อยู่ตรงนี้ เราสามารถ เลือกลง trunk ได้สูงสุดตัวนี้คือ 4 ชิ้น โดยที่ชิ้นบนสุดจะต้องเป็น canopy ก็คือเป็นตัวสีสี แบบนี้ เวลาเราเลือก activate ความสามารถ ถ้าสมมุติว่า ในกองมีความสามารถมากกว่า 1 อันแบบนี้ เราจะบังคับ activate บนลงล่างซ้ายไปขวาก็คืออย่างนี้ 2 3 4 5 6 7 8 อย่างนี้ไม่ใช่เราไม่สามารถ activate เลือก activate อันไหนก่อนอันไหนหลังได้ แต่ถ้าหากความสามารถมันอยู่บนบอร์ดของเรา เราสามารถเลือกว่าเราจะ activate ความสามารถบนบอร์ดก่อนหรือหลัง ตัวที่อยู่ใน Earth เราได้นะครับ แต่ว่าไอ้การ์ดสมมุติว่าเรามี 2 ความสามารถที่เป็นสีเดียวกัน เราจะ activate 1 อันก่อนแล้ว activate ตัวนี้แล้วมา activate อีกใบที่เหลือไม่ได้ 2 ใบที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยจะต้องเลือกว่าจะทำก่อนหรือหลังการ activate การ์ดใน Earth นี้ ในระหว่างเกมนั้นหากคุณมีการ์ดอีเวนต์อยู่บนมือสามารถเล่นตอนไหนก็ได้ใน turn ของเรา โดยที่เราจะเล่นปุ๊บ แล้วเราจะได้ใช้ความสามารถตรงที่เป็นสีดำตัวนี้ เสร็จแล้วให้เราคว่ำไว้ตรง บนบอร์ดของเราเพื่อไว้นับคะแนนตอนจบเกม ระหว่างการเล่นเราอาจจะได้ ทำ fauna ตัวนี้สำเร็จยกตัวอย่างเช่น อันนี้บอกว่าหากคุณมีการ์ด10 ใบที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ อยู่2อันขึ้นไปยกตัวอย่างเช่น แบบนี้เป็นต้นมี 2 สัญลักษณ์ เราจะสามารถเอาตัวใบไม้ของเรา Leaf Token เอาไปวางไว้บนนี้ ซึ่งตอนจบเกมจะได้คะแนนตามตัวนี้นะครับ 15 คะแนน 11 8 และ 6 ตามลำดับ ตัวนี้คือใครมาหลังก็คือจะได้คะแนนน้อยกว่า fauna นั้นจะมีทั้งหมด 4 ใบด้วยกัน และตัวนี้จะเอาไว้คิดคะแนนตอนจบเกม เกมจะเล่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีคนใดคนหนึ่งได้ครบ4คูณ4หรือ 16 ใบ จะจบเกม คนที่trigger จบเกมจะได้ 7 คะแนนด้วยนะครับ แล้วตอนจบเกมเนี่ยเราจะมาดูการคิดคะแนนตามด้านล่างขวาของบอร์ดของผู้เล่นแต่ละคน โดยเราจะคิดจาก base แต้มบนการ์ด ซึ่งการ์ดแต่ละใบนั้นจะมีแต้มอยู่ตรงนี้เป็นรูปใบไม้อยู่แล้ว อย่างที่ 2 คือแต้มจาก event card ก็คือ event card ที่เราคว่ำไว้ตรงนี้ มันจะมีแต้มอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็น 0 หรือติดลบ อย่างที่ 3 คือ การ์ดใน compost นะครับ การ์ดที่เราคว่ำไว้ตรงนี้ก็คือใบละ 1 คะแนน 1 คะแนนจาก Sprout สีเขียวที่อยู่บนการ์ด คะแนนจาก Growth ก็คือตัว trunk ที่เราโตขึ้น แล้วก็แต้มจาก Terrain Card ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโบนัส แต้มจาก Ecosystem ที่อยู่ ในบอร์ดตัวเอง 1 อัน และอยู่ในบอร์ดกลางอีก 2 อัน และสุดท้ายคือแต้มจาก fauna board ก็คือตัวที่เราวาง leaf token ไว้ระหว่างเกม จบเกมใครที่มีคะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Earth นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาจากค่ายเล็กๆ ชื่อ Inside Up Game ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาสร้างชื่อจากการลง Kickstarter เลย แล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าได้รับเงินทุนไปกว่า 700,000 เหรียญดอลลาร์แคนาดา ก็ประมาณสัก 600,000 กว่าเหรียญ US นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์บอร์ดเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง แล้วก็มันมาลงรอบ 2 เนี่ย ผ่านexpansion ที่ชื่อว่า Abundance ก็รับไปกว่า1ล้าน3แสนเหรียญแคนาดานะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เกมหนึ่งของยูโรเกมนะครับสำหรับประเภทยูโรเกมนะใน crowdfunding ยังไม่นับรวมตัว Copy ที่ขายแบบ retail อีกนะครับ ตอนแรกสุดเนี่ยนักรีวิวหลาย ๆ คนเนี่ยให้คำจำกัดความของมันว่า Wingspan Killer นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันมีระดับความลึกที่เยอะกว่าทำให้เอามาเปรียบเทียบกันค่อนข้างลำบาก ถึงแม้ว่าตัว action กับตัว feeling เกมจะคล้าย ๆ แบบเดิม แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีการ combo ของการ์ดที่มากมาย มันมีการ สกอร์แต้มของ Ecosystem มีการสกอร์แต้มของ Fauna แล้วก็สกอร์แต้มของ combo ของการ์ดมันเองเนี่ยทำให้ตัวเกมอ่ะมันลึกกว่าตัว Wingspan ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าเทียบตอนนี้อาจจะต้องเทียบกับ Wyrmspan หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตัว Component พูดถึง Component ก่อนค่อนข้างสวยนะครับ เทียบเป็น Retail Edition เนี่ยค่อนข้างสวยแล้ว ตัว plank ที่ให้มาคุณภาพค่อนข้างดี แต่ติดใจตรง Sprout นิดนึงที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ artwork แล้วแต่คนเลย เพราะว่า artwork ตัวนี้มันไม่ได้ใช้รูปวาด แต่มันใช้รูปคล้ายๆกับ stock photo หรือว่าเป็นรูปถ่ายจริงทำให้บางคนก็บอกว่าดีนะ เพราะว่าตัวรูปถ่ายมันออกมาได้ค่อนข้างสวย เปรียบเสมือนคล้ายๆกับพวก National Geography อะไรประมาณอย่างเงี้ยทำให้สำหรับผมเนี่ยก็เฉยๆนะครับ ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับรูปถ่ายถ่ายออกมาค่อนข้างดี แต่ว่าบางคนก็อาจจะติว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำ artwork แบบเป็นวาดออกมาคล้ายๆกับ Wingspan อะไรเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับหนึ่งคนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างแบบเฮ้ยชนะแพ้กันนิดเดียวนะครับ โอกาสแพ้โอกาสชนะแทบจะเท่า ๆกันทำให้เล่นโซโล่ก็ค่อนข้าง challenge ส่วนเล่นแบบ 2 คนถึง 5 คนเนี่ยก็ค่อนข้างโอเค ใช้เวลาในการเล่นไม่ได้นานมาก เนื่องจากว่าการเล่นของคนอื่นเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า minor action แม้กระทั่ง turn คนอื่นเราก็ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นเล่น 2-5 คนเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ทำให้เวลาเพิ่มขึ้นมากขนาดนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเล่น 2 คนเนี่ยเราอาจจะเล่นประมาณสัก 45 นาที 1 ชั่วโมง เล่น 5 คนเราก็อาจจะเล่นประมาณสักชั่วโมงเศษๆไม่ถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ เว้นแต่ว่าอันนี้จะเล่นเล่นกันคิดเยอะนะครับ เพราะว่า ตัวการ์ดมันมี combo ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าจะมีตินิดนึงก็ตรงที่การ์ดเนี่ยมันมีให้เยอะเกินไป 280 กว่าใบ คงไม่ต้องเยอะขนาดนี้ แล้วก็มันเลยทำให้ตัวเกมเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับระบบของเกม จริงๆ อยากให้ทำให้เล่นแค่สัก 4 คนก็พอแล้วไม่ต้องถึง 5 คนหรอกนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยผมว่ามัน best ที่ประมาณสัก 3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2 ก็เล่นสนุกนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเล่น best ที่ประมาณสัก 3สำหรับใครที่ชอบเกมพวกสไตล์ combo Wingspan ที่ชอบระบบ Engine Building ชอบแบบ downtime ต่ำๆนะครับ Gizmos อะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะชอบเกมนี้ แต่ว่า weight ก็จะหนักหน่อยใครที่ชอบเกม Engine Building ชอบ Artwork สวยๆ ไม่ต้องสอนมาก ไม่ซับซ้อนมากนะครับ แต่ว่ามีdepth ในการคิดค่อนข้างเยอะก็น่าจะชอบเกมนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Earth จาก Inside Up ก็ใครก็ตามที่กำลังดูเกม Engine หรือว่าดูเกมนี้อยู่ก็น่าจะตัดสินใจซื้อหรือว่าตัดสินใจยังไม่ชัวร์ก็อาจจะลองมาเล่นที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ